ตั้งใจบางบัวครับผม
<laughs> ใส่ครับผม จื้อบักบกติ ใส่บักบกอยู่น้ำใดบอกพี่น้องเขา
บัก บก มันอยู่ในขี้ดิน
ใส่ใส่ซี่ให้พี่น้องเบิ่ง ในขี้ดินมันมันร้อนติ
มันหล่นตุบตับตุบ
นี่ใส่ต้นบักบกนี่พี่น้อง
มันมีกระปุกเทียมพอง
โอ้ บักบกค่ะ ต้นบักบก นี่หน่วยบักบก
หน่วยบก
หน่วยบักบก
ในบัก
แล้วเอาไปผ่าติ
ไม่พากินแซ่บๆ
ใส่ครับพาพี่น้อง กินแซ่บๆพูดกินแซ่บๆเก็บหลายก็มูเด้อ
ครับผม
ครับผมอ่ะ
ปักบก
มันยังคนยังหาเก็บอยู่จังน้อยน่ะเพราะว่ามันบ่ทัน
ใส่ค่ะ
นั่นฮะ
โอ้นี่ที่ข้าบักบกอ่ะ
เออ บ่อึดบ่อึดเก็บเอาลูก
ใส่บ่อึด
วาย
เก็บเอาเด้
เอามาเก็บบ้างนะคะ
อ เขาบอกผมน้อยๆมาเก็บ
ฮะ ตะกี้เพิ่นเอาเก็บไปทิ้งไว้คอกงัวเนาะ ทองคำ จี้ทองคำเข้ามาจ้าอี ทองคำเข้ามา ข้างบนก็เป็นป้ามัน <laughs>
เต็มดูป้ามันน่ะ
นี่ป้ามันค่ะจะ ให้เบิ่งบริเวณ
เก็บในป้ามันดอก
ให้ดูบริเวณรอบๆพูนเถียงนาเขาอยู่พุ่น
เก็บในป้า
อันนี้กบบักเหลี่ยมอยู่ฝั่งนี้พี่น้องเนี่ยเราสิพาไปเก็บบักเหลี่ยม แล้วก็ไปผ้าค่ะ บักบก
เก็บกล่องไว้
นี่ไง นี่พี่น้องมันจะอยู่น้ำดินสิ มันโลนแล้วค่ะ มันก็สีเน่านะคะ มันก็สีเน่าก็เหลือแต่ ตรงแกนมัน มามาโคกว่าแต่แล้วกินแล้วคุณแม่ บักบก อู้เก่งจังเลยครับผม นี่ น้องไหมได้ปะค่ะ
ไอ้บกบกด้วยพี่น้องมันเป็นก้อน
ฮะ
มันเป็นก้อน
เออมันเป็นก้อน
กินเป็นก้อน
แล้วก็คู่มาครับผม
ครับผม
ครับบักลาเนี่ยเอาเร็ว ทั้งหลายเลยครับ
นี่
เอามา นี่แหละ มันสิไงเช็ดตาลูกขึ้นมาจ้า ยังเฮ็ด ด้วย
กาบกาบไปอาบน้ำในคลอง
ตากระจ่องแลมองเพราะในคลองไม่ปูหู
ป่า
ไม่มีฟันอ่ะ
คนเทลงมาเทลงมา
เทลงมาสิ
ให้หน้าคอยหุงหน้าคอยหุงหน้า
คอยหง
ให้
ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
ส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
หันหน้าท่านผู้ชมพ่อ
ลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหุงหน้าคอยหุงหน้าคอยหุงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก โอแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง
เดี๋ยวไปเอาลูกข้างหลังอ่ะ
ออกลูกข้างหลัง ออกลูกข้างหลัง
เออ
จับแมงเอียง โอ้แมงจีนูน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 บักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบให้เป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเล่นกับคอยเล่นกับคอยเล่นกับคอยตื้อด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 ื้อ ตื้อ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  ตื้อ โอ้ย
ฟ้อนข้างเดียวไว้จ้อยเดี๋ยวบักคำเลย
เออหนาวดิ
โอ้
ผมมีมอบเพลงใหม่ลุงสมด้วยครับต่อไปที ร้องเพลงกลัว ตึ๊ดตึ๊ดดับเดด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 เด
มอบให้ลุงสมนี่นะตอนนี้
นั่นน่ะทั้งลูกสมคุณน่ะ
เดดเดดเดด เด
เทไว้มันแห้งเด้อคุณแม่
เออให้มันแห้ง
เอ้ยเทไว้มันแห้งพี่น้องที่เก็บมาได้ค่ะ
อืม
ยังเหลืออีกตั้งหลายเนาะเขาก็ไปเก็บไหม
นี่ก็กับเบื่อสาวก็กับ
นี่ โอ้ อันนี้คือเทไว้เนาะค่ะให้มัน ให้มันแห้ง ปกไว้ติบัดนี้ <laughs> ปกไว้แต่คน แต่คนมาเอา <laughs> มาให้ยังครับผม บอกท่านผู้ชมเลยค่ะเห็นยังครับ
ค่ะบักบกค่ะ
ถ้าบุกยังมาแน่ ถ้าบักบก
ถ้าบักบกบักบกที่เขาเก็บมาเนาะ นี่ค่ะบักบกที่เก็บมาค่ะ บักบก เขาเอิ้นบักบกนะคะ หมากบก <laughs> ใช้เบิ่งสาวให้พี่น้องเขาเบิ่ง นี่ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นมันๆเด้อค่ะนี่ กิมเป็นมันๆเนาะเอากิมให้พี่น้อง เร็วกิมให้พี่น้อง เบิ่งได้แล้ว ใช่ค่ะเบิ่งใกล้ๆนะคะ ใช่เบิ่งใกล้ๆนะคะ <laughs>
อืม
โอ้แซ่บสิครับ มันปะ
มันครับ
มันบอกรสชาติอะไรบอกพี่น้องเนี่ย
รสชาติเผ็ดเค็มเค็ม
มันมันเค็มเดี๋ยวมันขี้มือเตะ <laughs> ออกมันมันรสชาติออกมันมันเนาะพี่น้อง คำ จิ๊ดจีดิดจิ๊ดจีดิด
กินข้าวแล้วครับ
ส้มตำใส่ใบมะขามบักกอกค่ะ ใส่ท้องน้อยน้อยน้อยเต็มแล้วตี ท้องน้อยบักลาเต็มแล้วตีนะครับ
ท้องนี้แม่ป้าเต็มเปียก
ใส่ค่ะใส่กับคุณ
ท้องนี้แม่ป้า
โอ้เป็นอะไรแซ่บทำไมเนาะ มันสุกเลยล่ะ
ลูกไปเรียนกับพี่ทองคำดอก
ครับ
ดอกกับพี่ทองคำ
ครับ
ทองค
ว่าแล้ว
เป็นสั้น
ว่าแล้ว
ถึงสโลกว่าปะเนี่ย
เสาหยอกเออเสาหยอกไปป่ะน่ะ
ำเป้าหมวยพ่อเอาขาออกเนาะ
เสาหยอกไปป่ะน่ะมานั่งมาว่าสิเฝ้าอยู่ว่าไม่ได้ขาดคำเลย
สร้างทองคำ
พอทองคำสิหยอกคำพ่อ
หยอกดูดูหยอกดูดูบอกมัน
เห็นเลยครับหยอกอีกดังเสียแท้ๆป่ะน่ะ
ดังเสีย
เออมันกันดังเลยแล้ว
บาดบาดทีบเอาเหรอทีบเอาทีบเอาเหรอ
เออยังคุยอยู่
กินมาครับ กินมา
เอาอัน ไปออกว่าโอ้ย
กินเลย
ตั้งปั้มไว้ให้กินกินเลยครับเอิ้นลุงสมพร้อม
กินเลยนะครับมานะครับ
เออ
กินกินครับหอยหวาน หอยแมลงภู่
ป้ากระหวานคือกันละ
หวานไหมครับ
หวานครับ
นี่ครับ
คือบอกซ่อนมาแน่ลูก มาสดได้ไหม
สดนะครับ
ต้อนก็ได้ อร่อยชื่นใจเลยสิล่ะ
พาไปอาบน้ำ อืมแซ่บ
แซ่บปะ แซ่บกิน
แซ่บครับ
หวานดีเนาะ
หวานดี หวานดี
หวานดี ครับ อันนี้จะกินเลย
อร่อยทุกอย่าง
อุ้ยเอา สีออกไงวะ
มันมีหรอกกินเลย
มันมีใคร
ใส่มือครับหนาครับ ครับอยากเล่นน้ำสิครับ ไปไปเล่นน้ำแล้วกันท้องเขาไปเล่นน้ำน้ำแล้ว ข้ามข้าม <laughs> ท้องคำอยากเล่นน้ำน้ำ ถ้าเขาดีว่าถ้ากลับบ้านนี่เล่นน้ำนี่ท้องคำอ่ะ เด็กน้อยมากหลายน้ำอ่ะ มาคักที่น้ำอ่ะเด็กน้อยอ่ะ
ไปเลยมั้งลึกๆ
ลาฟันในมือแล้ว
อุ้ยหลามาโก้ทีเนี่ยคนโก้ของแม่ตอนเนี้ยทองคำ เฮ้ยเฮ้ยขอมือหน่อย คนโก้ขอมือหน่อย